อ๋อโหรองเท้าใหม่เหรอลูก โอ้เฮียก้าให้เนาะ
ไหนมีใครเหอ
ที่ตา
พี่ธีรองเท้าใหม่เป็นไง
ไป
ไหน
สวยไหม
ช่วย
<laughs> ด้วย
สวยไหมลูก
ช่วย
โอ้ยอุ้ยพูดแบบชัดมากเลยอ่ะลูก
ผู้ชายเนอะ ไม่สวยด้วยนะ
อืม สวยอย่างนี้เลยนะ
ไหนเดินมาให้แบบนี้ดูสิ โอ้โหโอ้โหโอ้โห
เท่ไหม
เจ
เท่
เฮ้ไหนหมุนตัวสิ
เจ เจเจ
จุ้ยจุ้ยเหรอไหนหมุนตัวหน่อยหมุนตัว
จุ้ยจุ้ย
turn around turn around นี
อันนี้้
ไหนยิ้มหวานด้วยสิ
ปิ๊งปิ๊ง ปิ๊ง
รองเท้าสวยจังเลยอ่ะกินจุ้ยกินอุ้ย
อ่ะมากินจุ้ยเราลูก อุ้ยอุ้ย
ฉี่อย่างเงี้ยเหรอลูก
ฉี่ ฉี่หัวสะบัดเลย
ไหนน้องพี่น้องพี่ไหนน้องพี่มาโชว์หน่อย
โอ้โหรองเท้าสวยไหมน้องพีสวยไหมครับ
โอ้โห รองเท้าสวยไหม น้องพี่ครับ น้องพี่ แล้วทำไมเสื้อน้องพี่เปลี่ยนไปอ่ะ
น้องพีเลอะน้ำส้มไงเมื่อตอนกลางวันที่เขากินน้ำส้มหก
อ๋อ
ออกมาลูก อือหือ
เข้ากับเสื้อพอดีเลยนะ
น้องพีออกมาลูก พีออกมาลูก
มา
อืม
เอ๋เข้าไปทำอะไร
เดี๋ยว
รองเท้า สวยไหม
เดี๋ยว
รองเท้าสวยไหม
รองเท้าสีอะไรลูก
เดี๋ยว
สีดำลูก
เดี๋ยว
เบาะสีอะไร
เดี๋ยว
เบาะเบาะสีอะไรครับ
เดี๋ยว เดี๋ยว
สีขาว
เรารู้จักสีอย่างสีขาวอย่างเดียวสีขาว
ไปช่วยป้าลูกไป ป้าลูกเราเข้ามา
ไหนไปโชว์ไปโชว์คนอื่นสิ ไหนไปโชว์โชว์ป้านุชหน่อย
โชว์ป้านุชสิ
โอ้โห
โชว์ป้านุชหน่อยไหนรองเท้าสวยไหม
รองเท้าสวยจังเลย
ถามป้านุชสิรองเท้าสวยไหม
สวยจังเลย
เฮ้ย น้องพี่ก็พูดได้
น้องพีก็พูด สวยไหมลูก
เอา
เอา
น้องพี่รองเท้าสวยไหมลูก
รองเท้าสวยไหมครับ
น้องพีออกมาครับ
น้องพี่มานี่ก่อน น้องพี่น้องพี่อยากทานเปล่า
เห็ดทอด
เธอนาลาวก่อนเธอนาลาวก่อน
เห็ดทอด
เธอนาลาว
กินเล่นๆ
โอเคชอบ
อ่ะ อ่ะให้ให้ให้กินเห็ดทอดโอ้โหไม่ชอบรองเท้ามากจริงๆนะ หรือน้องพีก็ชอบ
มา กินเห็ดทอด
เห็ดทอดป่ะ
โอ้โห
โอ้โห
อื้ออื้อ อ่ะขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ เห็ดทอด
อ่ะกินป่ะกินไหมครับขอบคุณครับก่อนดิ
น้ำลายมา
เอาเอาโอลงก่อนดิเนี่ย เอาเอาเอาลงก่อน
อ่ะเอาให้พ่อให้พ่อให้พ่อขอให้พ่อ
เอาขอขอก่อนขอก่อนอย่าอ่ะขอบคุณครับขอบคุณยังไงอะ
ขอบคุณพยมพนมมือ
ขอบคุณค่ะ
พนม
เหรอลูก
คุณจ้าก่อน
มือยกมืออุ้ยอ่ะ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 
โอ้โห
เดี๋ยว ไอ้ป้าครับ เอาอีก
เอาอีกครับ
ขอบคุณครับ อร่อยไหม ไม่
แม่อร่อย
ใส่หน้าไม่อร่อย
ไอ้เหรอลูกไอ้ป่ะ ยิ้มหวานยังไงค่ะ ยิ้มหวานยิ้มหวาน
ยิ้มหวานยังไง
ยิ้มหวาน
ข้าวนะคะ พ่อกินข้าวบ้างดีกว่า
พูดบ่อยมากนะ
นี่นี่ไงพ่อให้ พ่อให้
ไม่กินอะไรเอาอะไรลูก
เอาเห็ดเอาเห็ดพูดสิ
เอาเห็ด
พ่ออยู่ที่พ่อ
เอาเห็ดบอกพ่อ
ขอบคุณค่ะยัง อ่ะอย่าอย่า
อ่ะ
ไอ้น้องพี่เอาของน้องพี่พ่อ
น้ำพีน้ำพีเอานี่อ่ะ
อืมอร่อยจังเลย
happy จริงๆ
โอ้โหลืมง่วงไปเลยอ่ะ
อื ม
อืม ไอ้ไหมครับ เอาอีกขอบคุณครับ
ยังกินเสร็จแล้วต้องวิ่งไปตรงนู้นด้วยอ่ะลูก
ใส่รองเท้าไงต้องเดินเยอะ
อ๋อ
เอาเปื้อนมือเปื้อนมือเอาเอา
ๆให้บรรลุป้อนให้บรรลุป้อน
ลืมแล้ว
แล้วรองเท้านี้ไลก้าใส่ไม่ได้แล้วหรอ
ไม่ได้แล้ว
โอ้
Why
ย
ลุกขึ้นลูก
ยู พิทยาอยู่ป่ะครับ
เอาลงไปนอนทำไมอ่ะ
แกล้งล้ม ตามน้องเล่นแบบน้อง เห็นน้องล้มล้มตามน้อง
แต่จริงๆหุ่นน้องพีนี่ก็คือไม่ด้อยนะ บางทีอาจจะดูแบบตัวใหญ่กว่าด้วย
เอา อ้ำไม่เอาป้ามีป้อน
น้องพีเนี่ย
อือหือ
ดูดูดูเขาเดินดูเขาเดิน
น้องพี่พี่ที พี่ที ไอ้ปะครับ ทีทีที ทีอยู่นี่
ดูเขาเดินดูเขาเดินดูน้อง
อ่ะ
รองเท้าใส่พอดีหรือว่าหลวมนิดหน่อย
ไอ้ปะ
พอดีเป๊ะ
เหรอ
คือครับอ่ะ
<laughs>
อันนี้ใคร คนนี้ชื่ออะไร
ดูดูดูเขานั่งดูเขานั่ง
คนชื่อพีเหรอ จ๊ะเอ๋
พีเอ้ยพี่พีหายไปไหนนะ
เอ๊ะ
อ่ะเอาเอาแย่งกันอ่ะ
พี่ทีเอาอีกป่ะครับ พี่ที
เดินอะไรของลูกเนี่ย พอว่าไม่ใช่เรื่องแล้วนะ
พี่ที พี่ที ทีเราอะชื่อที